คำเตือน เนื้อหาสาระในวิดีโอนี้ไม่มีเจตนาทำให้ใครเสียหายทำขึ้นมาเพื่อปกป้องร้าน Nonstop ไม่ให้ใครมากล่าวหาอันไม่เป็นความจริง ทางร้าน Nonstop จะค้นหาความจริงให้จงได้ เด็กๆดูไว้โตขึ้นจะได้มีจิตสำนึกไม่กล่าวหาให้ร้ายคนอื่น สาธุ
สวัสดีครับเพื่อนๆ Nonstop Auto Tires นะครับวันนี้ ห่างหายไปนาน 3-4 เดือนนะครับไม่ได้ทำคลิปลง YouTube เลยนะครับวันนี้จะมาทำ1คลิปเพื่อลง YouTube นะครับเป็นประเด็น ซึ่งเป็นประเด็นร้อนนะครับสำหรับร้านเรา มีลูกค้านะครับท่านหนึ่ง ครับซีวิกนะครับกับล้อเดิม มาที่ร้านเปลี่ยนโอตานิ EK 1000นะครับ ผลปรากฏว่า ทางร้านก็ใส่ ถอดใส่ถ่วงนะครับปกติ เสร็จละ นะครับคือถอดใส่ถ่วงเสร็จเรียบร้อยให้ลูกค้าเสร็จหมดแล้ว ลูกค้าไปเห็น ล้อหน้าขวา มีรอย นะครับรอยตามนี้นะครับมีรอยอยู่หนึ่งวงทำให้ ลูกค้าหงุดหงิดและไม่พอใจ มากๆนะครับรอยนี้เกิดขึ้นได้ยังไง ใครเป็นคนทำ ลูกค้าบอกว่า ลูกน้อง เราทำงานเร็วเกินไป ไม่ละเอียดรอบคอบนะครับ ประเด็นนี้ บอกกันเลยว่า ลูกน้องทางร้านน้องต๊อปทำเร็วจริงนะครับ เร็วจริง เร็วกว่าปกติจริงเพราะประสบการณ์ 5-6 ปีกันหมดแล้วครับทุกคน นะครับ ก็ ทำเร็วลูกค้ากล่าวบอกว่าลูกค้าทำเร็วและทำให้ แม็กเขาเป็นรอยนะครับลูกค้าพูดแบบนี้นะครับเอาเหล็กงัดยาง งัดนะครับงัด โดนล้อแม็กเขาเป็นรอยหลุดแบบในรูปนะครับหลุดไปเลยแบบในรูป ทางผมก็ได้อธิบายทางลูกน้องหรือน้องต้าก็ได้อธิบายให้ลูกค้าฟัง ผมก็มาถึงร้านพอดีนะครับ ก็มาถึงก็บอก ลูกค้าว่ามันเป็นรอยจากการเบียดฟุตบาท นานมากๆมาแล้วดูจากรอยแผลนะครับ ลูกค้าก็ไม่เชื่อว่าเป็นรอยยังใหม่ๆยังเป็นฝุ่นอยู่เลย เป็นฝุ่นอยู่เลยเนี่ยลองดูสิ ว่า มันยังเป็นฝุ่น ใหม่ๆรอยใหม่ๆอยู่เลยนะครับผมก็บอกว่ามันเป็นรอยเก่ามากๆแล้วนะครับพี่ดูจากฝุ่นเกาะเนี่ยมันนานมากถ้ารอยใหม่นี่มันไม่ใช่แบบนี้ ลูกค้าลองไตร่ตรองดูนะครับว่าลูกค้าไปเบียดที่ไหนมาหรือเปล่า นะครับผมก็พูดอธิบายไปอย่างนี้ แล้วลูกค้าก็ เข้ามาต่อว่าในเพจนะครับแล้วบอกว่าจะไม่ บอกเพื่อนๆให้มาเปลี่ยนร้านนี้อีกเด็ดขาด ร้านนี้ทำแม็กร้านนี้ทำแม็กของเขาเป็นรอยนะครับเขาก็เลยโวยวายคุย ในเพจไม่พอใจนู่นนี่นั่นนะครับ เราก็รับฟังตั้งกระทู้ได้ตั้งกระทู้ ลงบน Facebook นะครับว่ารอยนี้เกิดขึ้น มาได้ยังไง นะครับจะไปค้นหาความจริงกันว่ารอยนี้เกิดขึ้นได้ยังไง นะครับเพื่อนๆในเฟซก็มาคอมเมนต์ก็เป็นกระทู้ร้อนของผมนะครับสำหรับคลิปเป็นเรื่องที่ร้อนแรงของร้านเราของเมื่อวานนะครับ เพื่อนๆก็เข้ามาคอมเมนต์ต่างๆนานานะครับ นู่นนี่นั่นว่ามันไม่ได้เกิดจากการถอดใส่ยาง ไม่ได้เกิดจากการ ไม่ได้เกิดจากการบีบขอบยางไม่ได้เกิดจากการงัดยางไม่ได้เกิดจากการเอาเหล็กงัดยางไว้งัดแล้วทำให้แม็กบินแม็กเป็นรอยแบบนี้นะครับคอมเมนต์กันต่างๆนานานะครับแล้วก็ มาครั้งนี้ก็ไม่ได้มาจะแก้ตัวอะไรที่มัน วุ่นวายมากมายอะไรนะครับมันประเด็นแค่แบบ จิ๊บๆนะครับแต่ก็ทำไว้เพื่อเป็นอุทาหรณ์เตือนลูกค้าเตือน ผู้ที่จะมาใช้บริการร้าน Nonstop นะครับว่า ก่อนอื่นพิจารณาก่อนนะครับว่า มันเป็นจริงอย่างที่ ลูกค้ากล่าวอ้างหรือเปล่านะครับลูกค้ารู้อยู่แล้วในใจลูกค้ารู้อยู่แล้วนะครับว่ามันรอยเนี้ยเกิดขึ้นแต่ใดมานะลูกค้ารู้อยู่แล้วเชื่ออ่ะ เดี๋ยวเราจะไปดูวิธีทดสอบขั้นตอนนะครับสำหรับ การถอด กดขอบยางนะครับกดขอบยางเพื่อเอายางหลุดขอบ จากขอบแม็กนะครับ แล้วก็ตอนงัด เอายางออกตอนใส่ ยางเข้านะครับเอายางใหม่ใส่ยางเข้าอะไรอย่างเงี้ยครับ ขั้นตอน1ขั้นตอนที่2ขั้นตอนที่3อ่ะเดี๋ยวไปติดตามรับชมกันนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับถอดล้อมาละจากรถลูกค้ามาแล้วนะครับสมมุติว่าถอดล้อลูกค้าแล้วปล่อยลมออกหมดละ เราจะมาหนีบกับเครื่องหนีบนะครับเพื่อเอา แม็กออกจากขอบยางหรือยางออกจากขอบแม็กนะครับอ่ะ เซียนหนีบโชว์ดิ ด้านหลังก่อนดีกว่าปะว่าด้านหลัง ด้านหลังก่อนนะครับหนีบแม่งให้โดนขอบแม็กเลยเอา ให้โดนขอบแม็ก เอาให้โดนเอาให้ถูให้หนักให้กดไว้กดไว้นานๆนั่นแหละกดไป กดไปเนี่ยสุดแล้วนะครับ เนี่ยสุดละ กดไปแบบ โดนขอบแม็กแบบจังๆเลยนะครับไม่ได้โดนยางไม่โดนอะไรโดนยางนิดหน่อยแต่ก็โดนขอบแม็ก เป็นส่วนใหญ่นะครับอ่ะเดี๋ยวจะมาดูรอยดูซิว่ารอยมันจะใหญ่ขนาดไหนนะครับเอามาดูรอยกัน อ่ะ เอาไปดูยกขึ้นมาดิ นี่นะครับ นี่นะครับ กดแบบแน่นแบบจังๆเลยรอยยุบไป หน่อยเดียวนะครับขอบด้านนี้ไม่เป็นอะไรนะครับแต่ขอบด้านนอกเป็นนะครับนี่เป็นตามนี้ตามที่ชี้นี่เลยนะครับอันนี้รอย ที่ผมทุบนะครับรอยผมทุบเมื่อวาน นะครับเดี๋ยวไปดูขั้นตอนที่3ตอนที่ผมทุบนะครับนี่รอยขั้นตอนที่1นะครับรอยบีบจากเครื่องถอดยางนะครับโอเค ส่วนขั้นตอนที่2นะครับจะไปดูตอนงัดขอบยางขึ้นออกจากล้อแม็กนะครับ ว่าจะทำให้แม็กของลูกค้าเป็นรอยได้อย่างไรนะครับไปติดตามดูกันได้เลย ลูกน้องนะครับหยิบล้อขึ้นมา กดขอบยางเรียบร้อยแล้วกดตรงนี้นะครับกดที่ขอบยางไม่ได้กดที่ตัวแม็กนะครับทุกครั้ง มาตรฐานทางร้านคือกดที่ขอบยางหรือกดที่แก้มยางนะครับกดที่แก้มยางส่วนใหญ่แก้มจะเป็นรอยนะครับเราเน้นกดที่ขอบยางไม่โดนตัวแม็กแน่นอนครับ ที่คลิปเมื่อกี้ที่ทำให้ดู คลิปที่1นั่นคือกดให้ดูนะครับว่ามันจะโดนขอบแม็กแล้วมันเป็นรอยแบบไหนนะครับ เดี๋ยวให้ลูกน้องตั้งไว้นะครับเนี่ยตั้งเผื่อไว้นะครับขอบ16นะครับไม่ต้องใช้ตัวรองก็ได้นะครับเพราะลูกน้องค่อนข้าง เก่งมากๆแล้วก็มี ความชำนาญมากๆในการถอดใส่นะครับยังไงก็ไม่เป็นรอยปกติถ้าเป็นขอบ17 18 19ที่แก้มเตี้ยนะครับเราจะใช้ตัวรองนะครับเพื่อการแม็กเป็นรอยอันนี้มันเป็นแม็กที่ร้านไม่ต้องลอง ดูดิลูกน้องงัดจะมีรอยไหมนะครับงัดแล้ว เอาเหล็กงัดยางออกนะครับก่อนหมุน ตรงจุ๊บนะครับเราจะงัดตรงจุ๊บดูซิมันจะมีรอยไหม นะครับ ในขั้นตอนที่2ก็ยกยางออกนะครับ เอายางออกจากล้อแม็กนะครับ เอายางออกจากล้อแม็กแล้วครับดู นะครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งนั้นครับ ไม่มีรอยใดๆทั้งนั้นอันนี้มันคือมันเป็นสีผุพอง ของทางร้านอยู่แล้วนะครับมันเป็นรอบๆรอบๆขอบแม็กอยู่แล้วนะครับไม่มีรอยยุบไปเหมือนที่ลูกค้ากล่าวหานะครับ จะไปดู ใส่นะครับตอนใส่ยางดูสิมันจะเป็นรอยได้แบบไหนนะครับ เดี๋ยวจะทำการใส่ยางนะครับ อันนี้เป็นแม็กเก่านะครับของที่ร้านสีเริ่มผุพองหมดแล้วนะครับ ขอบแม็กที่เกลือเริ่มขึ้นแล้ว นี่ก็ใส่นะครับ งัดแบบนี้มันก็จะทำให้แม็กแตกเป็นไปไม่ได้นะครับ โอเคก็ถอดใส่ก็เติมลมแค่นี้ครับไม่มีอะไร ไม่มีขั้นตอนอะไรที่ซับซ้อนที่ทำให้แม็กบิ่นได้ขนาดนั้น นะครับ ขั้นตอนที่3นะครับ จะเอาเหล็กงัดยางเนี่ย เหล็กงัดยางประมาณสัก 2-3 ฟุตนะครับ ตีไปที่ขอบแม็ก ดูซิว่าจะเป็นรอยลึกเหมือนกับที่ลูกค้ากล่าวอ้างหรือเปล่านะครับไปดูกันเลยว่าจะ ลึกหรือเป็นแผลใหญ่ขนาดนั้นหรือเปล่านะครับไป จะลองพิสูจน์จากลูกค้าคลิป ลูกค้าคนเมื่อตะกี้นะครับ185654ที่บอกว่าทำล้อเขาเป็นรอยเนี่ยจะลองใช้เหล็กงัดยางดูเนี่ยตีล้อแม็กนะตีล้อแม็ก วีโก้ขอบ16ให้ดู ว่ามันจะเป็นรอยอย่างที่ ลูกค้าบอกไหม ดู เอามาดูรอยดิ ดูรอย ดูรอย รอยมีอยู่แค่เนี้ย ตีจน มือเจ็บหมดแล้วเนี่ย ดูรอย โอเคนะ ว่าจะไปงัดแตกได้ยังไงดูรอยเอา โอเค อ่ะแถมนะครับอันนี้แถมขั้นตอนคือขั้นตอนให้ลูกน้อง เอามือเป็นเดอะฮักบิดขอบยาง บิดขอบแม็กให้แตกนะครับให้แตกดูดิ มันจะแตกไหมนี่เป็นเสริมนะครับเสริมกันไป สมมุติลูกน้องเป็นเดอะฮักนะครับเอาไอเซียนมึงบิดดิมึงบิดิดูดิเอานิ้วบิดิ มันจะแตกหักไหมตามคลิปอะเดี๋ยวกูไปตัดต่อน่ะ ลูกน้องเป็นเดอะฮักสมมติว่าลูกน้องผมเป็นเดอะฮัก โอเคนะครับ โอเค อ่ะ ทั้ง3คลิป ที่ ได้ทำให้ลูกค้าดูทำให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆดูนะครับก็จบไปละ เพื่อนๆพี่ๆน้องๆและลูกค้าก็ลองพิจารณาดูนะครับว่ารอยแบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไรนะครับลูกค้าไปดูและพิจารณาดูนะครับว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไรเนี่ยผมทำ3วิธีเนี่ย จนเสร็จหมดแล้วเนี่ย มันก็ยังไม่ลึกเท่ากับที่ลูกค้าไปเบียดฟุตบาทมาอะไรประมาณนี้นะครับผมสันนิษฐานว่าลูกค้าเอาไปเบียดฟุตบาทไปเบียดของ ที่มันไม่ควรจะเบียดนะครับไปเบียดมาแล้วมัน บินบิออกขนาดนั้นนะครับ จากดูจากแผลรอบๆขอบด้านข้างแล้วนะครับมันจะมีเห็นรอยเบียดเบียดเบียดแล้วก็มีรอยใหญ่นะครับแล้วก็มีรอยเบียดเบียดเบียดเล็กๆอยู่อย่างเงี้ยครับ ผมสันนิษฐานว่า เอาไปเบียดฟุตบาทมาชัวร์ ฟันธง ชัวร์ครับชัวร์แน่นอน ประเด็นนี้ ก็ จบไปนะครับลูกค้าจะไม่แนะนำลูกค้า ท่านอื่นๆที่ลูกค้ารู้จักมาร้านผมอีกลูกค้าพูดแบบนี้นะ ผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงนะไม่มาก็ไม่มานะครับไม่ว่ากัน ลูกค้าท่านอื่นเขาพิจารณาดูจากคลิปนี้ดูก็แล้วกันนะครับว่ามันสมเหตุสมผลไหมกับลูกค้าที่พูดมาแบบนี้นะครับโอเคยังไงฝากเพื่อนๆนะครับกดติดตามให้ช่อง Nonstop Auto Tires ตอนนี้ก็ มีโฆษณาเริ่มเข้าแล้วนะครับก็ยังขอบคุณเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับที่เข้ามากดไลค์กดแชร์แล้วก็ มาเป็นกำลังใจให้กับช่อง Nonstop Auto Tires ให้ทำคลิปเกี่ยวกับยางรถยนต์เกี่ยวกับยานยนต์ต่อไปนะครับขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชมจนจบคลิป บ๊ายบายครับ